สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ในช่วง Site Perfect นะครับวันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะเต็กแสงจาก Three Concept นะครับวันนี้ผมพามาที่หน้างานเดิมเลยก็คือหมู่บ้านสลานสิริรังสิตนั่นเองนะครับหลังนี้ผมเคยพามาชมพามารีวิวแล้วรอบหนึ่งแต่ตอนนั้นงานมันยังไม่เสร็จ ยังพอมองความสวยงามได้ไม่ออกนะครับวันนี้งานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วถ้าพร้อมแล้วผมจะพาไปชมด้านในครับมาตามผมมา อ้าวคุณผู้ชมตอนนี้นะครับก็เข้ามาสู่บริเวณพื้นที่งานต่อเติมแล้วนะครับจริงๆหลังนี้นะเหมือนที่ผมเกริ่นไปข้างต้นเลยว่าผมเคยพามาชมแล้วแต่ตอนนั้นน่ะงานมันยังไม่เสร็จครับมันยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้เนี่ยงานมันเสร็จแล้วพร้อมที่จะส่งมอบนัดกับเจ้าของบ้านเนี่ยเพื่อส่งมอบงานต่อเติมของเรากับลูกค้าให้ได้นำไปใช้กันได้แล้วนะครับผมเคยกล่าวไว้ว่างานลักษณะนี้ณปัจจุบันนะครับเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าหนึ่งเลยงบประมาณไม่ค่อยเยอะนะครับได้งานต่อเติมเนี่ยตามฟังก์ชันที่ตัวเองชอบตามความต้องการที่มันตรงกับใจเลยแล้วก็ตรงกับงบประมาณที่สุดเลยนะครับก็อย่างที่เห็นงานลักษณะนี้จริงๆอ่ะมันจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะครับหลักๆอ่ะก็คือในเรื่องของการเทพื้นนะครับเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ให้มันคุ้มค่ากับพื้นที่ที่เราเลือกที่จะซื้อบ้านหลังมุมหรือหลังริมมานะครับจะได้ไม่ต้องเสียพื้นที่ไปโดยเปล่าประโยชน์ลูกค้าก็เลยทำพื้นทำหลังคาแล้วก็เพิ่มเติมงานระแนงโป่งบางตาไป นะครับแต่หลังนี้พิเศษโดยปกติ คนเราเนี่ยชอบทำระแนงเนาะต่อเติมระแนงเนี่ยกันแค่เสมอกับพื้นที่ที่เทพื้นหรือหลังคาเท่านั้นใช่ไหมครับแต่หลังนี้ได้มีการออกแบบเพิ่มเติมเข้าไปคือไหลได้มีการออกแบบให้ไหลระแนงไปด้านนู้นสักเล็กน้อยเห็นไหมครับพื้นในสุดแค่นี้หลังคาสุดแค่นี้แต่ต่อระแนงยื่นยาวไปเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม เพราะว่าอย่างนี้ตากล้องแผ่นฝั่งนู้นแล้วมากลับมาแผ่นฝั่งนี้ต่อนะครับเห็นไหมว่าฝั่งนี้มันจะเป็น หน้าต่างที่ค่อนข้างบานใหญ่มากๆนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย เกิดเราใช้ชีวิตประจำวันอยู่ไม่ทันระแวดระวังตัวเนอะในเรื่องของกิจวัตรประจำวันเราเนี่ยมันก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่เป็นความส่วนตัวสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบ้านโครงการเนี่ยมันจะติดกันหมดลูกค้าจึงต้องการให้ระแนงมันยื่นมาเพื่อบดบังในช่วงบริเวณนี้ นะครับส่วนประเภทของระแนงที่ท่านผู้ชมเห็นกันอยู่นี้นะครับจริงๆมันไม่ใช่เป็นสเปคที่ตายตัวสักเท่าไหร่นะครับลักษณะเนี้ยของเราจะเรียกว่าระแนงโป่งบังตาโดยการยิงแผ่นจะต้องมีการเว้นช่องว่างตรงนี้นะครับไว้ที่ประมาณ 1-2 เซนแล้วแต่ความชอบนะครับแต่ถ้าไม่มี reference มาเลยไม่มีรูปภาพตัวอย่างมาเลยเดี๋ยวเราจัดการให้ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้บางท่านถามอีกว่าถ้าไม่ยิงโป่งอ่ะ ยิงแบบแปลกๆหน่อยได้ไหมอย่างเช่นทึบครึ่งหนึ่งใช่ไหมทึบครึ่งล่างเนี้ย โป่งครึ่งบนอย่างนั้นก็ได้เช่นกันนะครับข้อดีของรูปแบบนั้นก็คือได้ความส่วนตัวเนี่ยเต็มที่เลยทึบบริเวณเนี่ย บริเวณเขาเรียกอะไร ระยะสายตาบริเวณระยะสายตาเนี่ยได้ความส่วนตัวแบบเต็มที่เลยแต่ด้านบนเป็นโป่งใช่ไหมจะได้ความโฟลว์ของลมอากาศที่ถ่ายเทกันอยู่นะครับแต่ถ้าบางท่านบอกพี่ไม่ซีเรียสพี่ต้องการความเป็นส่วนตัวแบบจัดเต็มจริงๆน้องเพราะว่าพี่ไม่อยากรู้สึกว่าเหมือนมีใครจับจ้องอยู่ก็ได้เช่นกันนะครับก็เราจะทำเป็นลักษณะยิงทึบเลยนะครับผู้ชมยิงทึบไปเลยส่วนโดยปกติแล้วนะครับ pattern ของเราเนี่ยจะยิงเป็นลักษณะแนวนอนแบบนี้นะครับแต่ก็มีลูกค้าบางท่านนะที่อยากจะรับเป็นระแนงแนวตั้งนะครับให้อารมณ์แบบแนววาบิซาบิก็ดีหรือจะเป็นมูจิก็ดีนะครับหรือถ้าเป็นเฉดสีขาวหน่อยก็จะกลายเป็นมินิมอลทันทีเลยนะคุณผู้ชมเรามีให้ท่านเลือกครบๆจริงๆนะครับทีนี้มาว่ากันถึงเฉดสีของระแนงกันบ้างของเรามีเฉดสีอะไรกันบ้างให้ลูกค้าเลือกใช่ไหมคุณผู้ชมของเรามีทั้งหมด3เฉดสีครับหลักๆก็จะเป็นขาวเทาและก็สีไม้สักเช่นนี้เลยและถ้าถามว่าถ้านอกเหนือจาก3สีล่ะ พี่เคยไปเห็นนะ reference เนี่ยสีแปลกๆเยอะแยะเลยเราก็ทำได้เช่นกันคุณผู้ชมแต่ว่ามันต้องเป็นสีผสมครับฉะนั้นต้องเรียนตามตรงว่ามันจะมีการเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมกันอยู่บ้างนะครับแต่ไม่ได้เยอะแยะขนาดนั้นนะครับในเรื่องของระแนงผมว่าครบถ้วนแล้วแหละเดี๋ยวเรามาพูดถึงหลังคากันบ้างไหมคุณผู้ชมหลังคาเนี่ยผมจะพาชมแค่ความสวยความงามพอนะครับในเรื่องของสเปคเองก็ดี ไซส์ของหลังคาเองก็ดีความห่างของจันทันหรือแปรคู่แปรเดี่ยวการเว้นระยะของแปร เป็นลักษณะไหนสเปคยังไงเนี่ยผมพูดไปหมดแล้วนะครับในส่วนของช่วง site walk นั่นเองของหน้างานนี้นะครับไปหาชมกันได้ถ้าใครอยากทราบสาระสำคัญนะครับแต่วันนี้เราจะมาดูพวกงานดีไซน์ชนิดของสีโทนของสีกันดีกว่านะครับนี่กดลงมุมต่ำเลยในเรื่องของเสากันดีกว่าเรามาเริ่มที่เสาก่อน เสาเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีทำไมเคยดูคลิปมันมี2ขนาดใช่ไหมคุณผู้ชมมีทั้ง3x3ทั้ง4x4จริงๆแล้วตกลงมันต้องใช้ขนาดเท่าไหร่กันแน่นะครับผมบอกอย่างนี้นะครับถ้ามันเป็นหลังคาที่ต้องมีการก่อแนวผนังก่อนะครับโดยปกติสเปคของเราจะใช้เป็นขนาด3x3 นิ้วนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่ว่าเวลาก่อใช่ไหม ขนาดเสา3x3เนี่ยมันจะพอดีกับขนาดของอิฐมวลเบาทันทีฉาบก็นิดหน่อยนะครับเพื่อความสวยงามแต่ถ้าเป็นหลังคาเพียวๆแบบนี้ไม่มีผนังก่อเลยอ่ะเรามักจะให้วิศวกรนะครับออกแบบเป็นสเปคเสาขนาด4x4 นิ้วเพราะมันดูแล้วมันแบบคงทนนะครับอีกทั้งตอนที่คำนวณโหลดคำนวณอะไรต่างๆนะครับมันสัมพันธ์กันทั้งหมดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังคาที่ผืนใหญ่ลักษณะนี้โอบรอบล้อมไปทั้งทั่วบ้านอย่างนี้นะครับก็เหมาะสมที่จะใช้เสาขนาดนี้ส่วนสีของโครงระแนง โดยส่วนใหญ่ของเรานะครับจะทาหรือเก็บงานสีเนี่ยให้เป็นสีดำด้านนั่นเองทำไมต้องเป็นสีดำด้าน จริงๆมันมีเหตุผลอยู่นะครับคือหนึ่งเลยในเรื่องของความสวยงามนะครับมันเก็บงานแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยผิวของเขาเรียบเนียนเลยคุณผู้ชมเห็นไหมถ้ากลับกันเปลี่ยนเป็นสีดำเงาบ้าง คือในพวกของการเยิ้มของสีเม็ดของสีที่มันย้อยเนี่ยจะควบคุมได้ค่อนข้างยากนะครับเก็บงานแล้วมันอาจจะดูเป็นปืดๆเป็นดำเป็นด่างนะครับไม่ค่อยสวยเท่าสีดำด้านนะครับแต่ถ้าใครถามว่าแล้วถ้าพี่ไม่ชอบสีดำด้าน สามารถเป็นสีชนิดอื่นได้ไหมเป็นเฉดเดียวกับตัวบ้านได้ไหมก็ทำได้ครับคุณผู้ชม แต่ว่าก็อย่างที่บอกสีดำด้านเนี่ยมันเป็นสีอะไรที่ perfect ที่สุดแล้ว ในเรื่องการทำความสะอาดก็ง่ายนะครับเลอะนิดเลอะหน่อยเนี่ยนำผ้าชุบน้ำลูดเนี่ยฟึบหายทันทีเลยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็มาถึงหัวใจสำคัญของงานหลังคากันต่อนะคุณผู้ชมนั่นก็คือเสาฝั่งตัวบ้าน เคยมีคอมเมนต์ถามและติติงกันมามากมายว่าจริงๆเนี่ยไม่ตั้งฝั่งตัวบ้านเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหมคือพี่รู้สึกว่า พี่เห็นรูปแบบที่น้องทำเนี่ยแล้วมันรู้สึกว่ามันเกะกะใช่ไหมคุณผู้ชมมันเกะกะมันดูแล้วมันเถอะทะใช่ไหม ผมอาจจะบอกอย่างนี้มันอาจจะดูเกะกะนะครับมันอาจจะดูไม่สวยงาม แต่ เราอิงการใช้งานเป็นหลักคุณผู้ชม อิงความแข็งแรงเป็นหลัก ลองนึกภาพถ้าเราไม่ตั้งณจุดนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมไม่ตั้งฝั่งตัวบ้านเนี่ยลองมองดูขึ้นไปข้างบน จุดนี้สำคัญถ้าไม่มีเนี่ยแย่เลย เพราะว่ามันมีในเรื่องของสันตะเข้อยู่ด้วยคุณผู้ชม สันตะเข้มันคือการช่วงหักช่วงเลี้ยวของมุมหลังคานั่นเองนะครับมันต้องมีเสาเพื่อเอาไว้รับกับมุมหักเหเช่นนี้นะครับหรือถ้าไม่ใช่ช่วงสันตะเข้จริง ๆ ก็ยังคงต้องมี เพราะมันเป็นจุดรับน้ำหนัก เพราะว่าเราชอบ present คำว่าอะไรเราไม่ทำหลังคาฝากกับตัวบ้าน ไม่ยุ่งกับโครงสร้างตัวบ้าน ฉะนั้นการตั้งเสาฝั่งตัวบ้านเนี่ยมันคือการแยกโครงสร้างออกจากกันโดยอิสระเลยคุณผู้ชม ไม่มีการไปยุ่งไปฝากน้ำหนักแต่อย่างใด ข้อดีอย่างหนึ่งของมันก็คือเวลามันทรุดตัวเนอะถ้าเกิดกรณีร้ายแรงเนี่ยมันทรุดตัวใช่ไหมมันก็จะไม่ไปดึงตัวบ้านให้ตัวบ้านของเราเนี่ยเสียหายไปด้วยนั่นเองนะครับ เวลามันจะลงมันก็ลงพร้อมๆกันเลยนะแต่ถ้าเรามั่นใจกับงานฐานรากงานเสาเข็มที่เราเลือก ก็น้อยครับที่จะทรุดตัวได้ไวจนน่าใจหายขนาดนั้นคุณผู้ชมนะครับไหลกันต่อขึ้นไปคุณผู้ชมในเรื่องของวัสดุมุงแผ่นหลังคากันบ้าง หลังนี้นะครับลูกค้าเลือกที่จะรับเป็นเมทัลชีตฉนวน PU นั่นเองนะครับฉนวน PU เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆในท้องตลาดณขนาดนี้เลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยในเรื่องของราคาที่คุ้มค่านะครับอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับอาจจะไม่ได้ยาวนานถึงขั้นพวกไวนิลเนอะแต่ก็รับได้นะครับในราคาที่จ่ายไป แต่ถ้าย่อมเยาวกว่านี้ก็จะมีในเรื่องของ Metal Sheet ฉนวน PE นะครับที่หน้าตาของมันจะดูแล้วมันรู้สึกเปราะบางกว่า PU เล็กน้อยนะครับเพราะฉนวนเขาค่อนข้างบางกว่ากันพอสมควรนะครับพอขยับมาด้านขวา ด้านขวาก็จะมีในเรื่องของรางน้ำฝนนั่นเองนะครับจริงๆคลิปที่แล้วผมก็พูดไปอีกแหละว่ารางน้ำฝนหน้างานนี้เลือกที่จะรับเป็นวัสดุอะไรสแตนเลสเกรด201และ304แตกต่างกันเพียงใดนะครับราคาเนี่ยแตกต่างกันเยอะไหมใช่ไหมครับฉะนั้นถ้าใครอยากทราบก็ไปดูคลิปเก่าได้เลยแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึง pattern และดีไซน์นะครับไอ้คำที่เขาเคยพูดกันว่าซ่อนรางน้ำซ่อนรางน้ำมันซ่อนยังไงน้องก็มองขึ้นไปก็ยังเห็นรางน้ำอยู่เลย พูดไปอาจจะดูเหมือนติดตลกแต่จริงลักษณะ pattern การซ่อนรางมันคือการซ่อนจากภายนอกครับคุณผู้ชมคือถ้ามองด้านในเนี่ยมันเห็นอยู่แล้วคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นจุดที่เราต้องซุกนะครับแต่ถ้ามองด้านนอกเนี่ยไม่เห็นอย่างแน่นอนแต่พอมองด้านในเราจะดูออกและดูได้ทันทีว่าเขาซ่อนรูปแบบไหนสังเกตขอบรางหรือตูดรางให้ดีคุณผู้ชมจะเสมอกับเจ้าเหล็กอาเสรับรางน้ำทันทีเลยจะไม่มีการซุกหรือเลยล้นลงมาเห็นไหมครับหรือถ้ามองภายนอกนะครับจะไม่เลยจนเกินอาเสตัวนอกไปทันทีนะครับเพราะนี่แหละมันคือการซ่อนรางอย่างที่ถูกต้องนั่นเองนะคุณผู้ชมถัดมานะครับลำดับถัดมาหลังคายาวขนาดนี้จะไม่มีไฟเพื่อเพิ่มความส่องสว่างนี่เป็นไปไม่ได้เลยคุณผู้ชมนะครับถ้าเป็นหลังคาลักษณะโชว์โครงลักษณะนี้ไฟที่นำมาติดตั้ง ก็จะต้องเป็นไฟลักษณะเป็นไฟกล่องนะครับจะใช้เป็นไฟฝังฝ้าไม่ได้แล้วเพราะเราไม่มีฝ้าให้ฝังนะคุณผู้ชมนะก็ต้องไฟเป็นไฟลักษณะกล่องนะครับหรือบางท่านก็จะเรียกโคมดาวไลท์โคมลอยก็แล้วแต่เรียกนะครับแต่เอาเป็นว่าเรารู้กันว่าไฟกล่องคือหน้าตาประมาณนี้นะครับส่วนดีไซน์มีให้เลือกทั้งแบบเหลี่ยมและแบบกลมนะครับส่วนจำนวนของไฟอันนี้เป็นคำถามที่คาอยู่ในใจของลูกค้าเรามากมาย พี่ต้องกำหนดไหมว่าหลังคาสมมติหลังคาพี่ 7-8 เมตรพี่ต้องการไฟกี่จุดจริงๆกำหนดก็ได้คุณผู้ชมกำหนดก็ได้ครับหรือถ้าไม่ได้อยากกำหนดนะครับเพราะกลัวมันจะสว่างไม่เพียงพอนะก็ปล่อยให้สถาปนิกของเราดูแลให้ท่านได้เลยนะครับเพราะเขาจะมีมาตรฐานในการออกแบบอยู่หลักการในการออกแบบอยู่ว่าหลังคาพื้นที่ยาวขนาดนี้ มันควรที่จะต้องมีไฟกี่จุดกันนะครับมันถึงจะเพียงพอต่อพวกค่าลูเมนค่าลักอะไรต่างๆเนื้อการส่องสว่างให้มันครบถ้วนในพื้นที่ของท่านนั่นเองซึ่งในงานนี้ผมพูดตามตรงนะ สถาปนิกจัดเต็มไปหรือเปล่านะครับไฟเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมแต่มันก็เป็นข้อดีเหมือนกันคือจะบอกอย่างนี้มันมีระแนงครับถึงแม้ว่ามันเป็นระแนงโป่งเนี่ยแต่เมื่อช่วงแดดร่มลมตกเนี่ยมันก็จะพอทึบบ้างนะครับพอทึบเนี่ยมันต้องการแสงส่องสว่างที่เยอะสักหน่อยนะคุณผู้ชมสถาปนิกก็เลยจัดเข้าไปให้เลยจุใจเลยผมพอเข้าใจคอนเซปต์ของเขาอยู่นะครับ ถัดมาไอเนี่ยก็สำคัญในเรื่องของงานหลังคาไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ท่อระบายน้ำฝนหรือจุดลงของท่อระบายน้ำนั่นเองอันนี้ก็มีคำถามสอบถามกันมามากมายเลยว่าสมมุติว่าบ้านพี่ยาว5เมตร6เมตรต้องมีจุดลงของท่อระบายน้ำที่กี่จุดใช่ไหมครับจริงๆบอกอย่างนี้ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของวิศวกรและสถาปนิกของเราดีกว่านะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเขาจะออกแบบจุดลงที่เหมาะสมให้ท่านเองนะครับว่าหลังคาสมมตินะหลังคาความยาว7เมตรเนี่ยบางท่านบอกจริงๆต้องลงสัก3รู ไม่เสมอไปนะคุณผู้ชมไม่เสมอไปมันต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างร่วมด้วยถ้าสมมติว่ามันเป็นครัวเนี่ยที่เขาอาจจะไม่ได้เว้นระยะ จากรั้วกำแพงมาอย่างเงี้ย ถ้ามีหลายจุดเราก็ต้องทำชาร์ปเยอะใช่ไหมภายในครัว มันก็ต้องดูตามความเหมาะสมของหน้างานนั่นเองนะครับให้มันสัมพันธ์กันกับมวลน้ำหรือปริมาณน้ำที่ต้องระบายด้วยนะครับอยู่เฟรมเดิมนานๆก็เบื่อกันเดี๋ยวมาดูเฟรมนี้กันต่อนะคุณผู้ชมโซนนี้มันคือยังไงพิเศษกว่าโซนนู้นกันยังไงใช่ไหมคุณผู้ชมสังเกตจากหลังคาก่อนเห็นไหมครับ มีแสงสว่างลงมา ที่มันไม่ใช่แสงจากหลอดไฟนะเป็นแสงจากแผ่นหลังคาของเราเลยนะครับเพราะว่าโซนนี้ เราได้มีการใส่แผ่นใสไฟเบอร์กลาสเข้าไปจำนวนถึง2แผ่นเพราะว่าจุดประสงค์การใช้งานแตกต่างจากตรงนู้นแล้วนะครับฟังก์ชันการใช้งานต่างกันนั่นเองโซนนี้ลูกค้าจะอยากได้เป็นโซนซักล้างนะครับที่เอาไว้ตากผ้าเพียงเล็กน้อยนะครับคือทำไมต้องตากโซนนี้ทั้งที่พื้นที่ข้างบ้านเหลือเฟือเลยใช่ไหมคุณผู้ชมคือบางทีมันเป็นในเรื่องของภาพลักษณ์ครับอย่างเช่นเราตากชุดชั้นในกางเกงใน พูดกันตามตรงนะเราก็ไม่อยากจะให้ใครเนี่ยมาเห็นนะชุดชั้นในหรือกางเกงในของเราใช่ไหมคุณผู้ชมเราก็ต้องการความเป็นส่วนตัวเราก็ต้องเลือกที่จะตากบริเวณนี้นะครับเพื่อบดบังสายตาของเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับเราจึงได้ออกแบบใส่หลังคาแผ่นใสไปให้ลูกค้าซะนั่นเองนะมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมโซนนู้นไม่ใส่โซนนี้ใส่เพราะการใช้งานจุดประสงค์การใช้งานต่างกันนั่นเองคุณผู้ชมรวมไปถึงพื้นด้วยเห็นไหมคุณผู้ชมพื้นก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลวดลายกระเบื้องหรือแม้กระทั่งระดับพื้นเห็นไหมครับมา เดี๋ยวนึกภาพไม่ออกคุณผู้ชมตามผมมาดู อ่ะ เรามาว่าถึงลวดลายก่อนคุณผู้ชมสังเกตไหมลวดลายต่างกันชัดเจนเลยเพราะโซนนี้ ต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับอเนกประสงค์เลยว่าง่ายๆต้องดูเรียบร้อยหน่อยต้องดูแล้วมันเข้าธีมหน่อยนะครับลวดลายของกระเบื้องที่ลูกค้าเลือกเลยเป็นลายไม้นะครับเป็นกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องที่เลียนแบบลายไม้ลักษณะเป็นแผ่นยาวแล้วก็จัดการให้เรียบร้อยพอตัดมาโซนซักล้างบ้างโซนซักล้างอันดับแรกในเรื่องของระดับพื้นคุณผู้ชมลองดูมาเดี๋ยวผมนั่งให้ดูใกล้ๆเห็นไหมครับ ระดับพื้นเห็นพูดบ่อยมากระดับพื้นคือไอ้ตัวนี้แหละเห็นความต่างตรงนี้ไหมเนี่ยที่ผมทำนิ้วให้ดูเนี่ยความต่างเนี่ยมากพอสมควร5เซนได้เลยนะครับเพื่อที่ต้องการแบ่งโซนนิ่งนั่นเองนะคุณผู้ชมแบ่งโซนนิ่งที่ว่าโซนนี้มันเป็นโซนซักล้างใช่ไหมคือบางทีอ่ะผ้าเราอบมาหรือบิดมาหมาดอ่ะมันไม่ได้แห้งสนิทถูกไหมคุณผู้ชมมันจะมีน้ำหยดน้ำเปียกหรือต้องการฉีดล้างสำหรับโซนนี้เราจึงต้อง drop มันลงมานั่นเองนะครับและที่สำคัญ ลวดลายของกระเบื้องมันก็ต่างกันอีกเพราะว่าการใช้งานต่างกันโซนนี้ เมื่อกี้เราบอกว่ามันจะต้องเปียกฉะนั้นผิวของกระเบื้องต้องต่างกันนะครับคุณผู้ชมโซนนี้จะมีลักษณะหยาบ หยาบไปเลยเพราะว่าป้องกันการลื่นหรือหกล้มได้นั่นเองนะครับลักษณะกระเบื้องลักษณะนี้เขาจะเรียกกระเบื้อง texture นะครับที่ขรุขระทั้งพื้นผิวนะครับสากทั้งหน้าผิวสัมผัสมันด้วยนะครับหน้าตาก็เลยจะแตกต่างเห็นได้ชัดเลยนะระหว่าง2โซนใช้งาน นะครับน่าจะเคลียร์กันไปแล้วแหละในเรื่องของกระเบื้องนะครับจะได้หายคาใจกันไปนะคุณผู้ชมนะ มาถึงสิ่งสุดท้ายในเรื่องของแท้งน้ำนะครับ ตอนนี้เรามีการติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยพร้อมใช้งานกันแล้วนะครับ ต่อทุงต่อท่ออะไรกันเสร็จสับนะครับ ช่วงไหนต้องใส่วาล์วต้องใส่เช็ควาล์วต้องใส่บายพาสก็ใส่ให้เรียบร้อย ลูกค้าไม่ต้องไปกังวลเลย เวลาที่น้ำไฟมันดับเนี่ยน้ำจะยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ โดยไม่ผ่านปั๊มสิ่งสำคัญเลยบายพาสต้องมีนะคุณผู้ชมนะครับ แต่ก็มีคำถามจากทางบ้านมาอีกสงสัยคือเวลาเราเข้าไปต่อเติมงานแต่ละที่เนี่ยลักษณะการใช้งานของลูกค้าเนี่ยการดำเนินชีวิตเนี่ยไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชม คือบางบ้านเนี่ยที่เป็นงานรีโนเวทเนี่ยที่เขาอยู่อาศัยกันจริงๆเนี่ยนะครับเขาก็ชอบถามว่าแล้วช่วงที่ทำงานพี่จะยังอยู่บ้านได้ไหมพี่จะมีน้ำใช้ไหมใช่ไหมครับต้องเรียนอย่างนี้ครับพูดกันตรงๆในช่วงที่เราต้องปฏิบัติงานเนี่ยยิ่งงานที่ต้องมีการเทพื้นหรือยุ่งอะไรกับพื้นเนี่ยเราต้องทำการตัดปั๊มหรือตัดแทงออกไปนะอันนี้ต้องว่ากันตรงๆเราต้องมีการตัดออกไปนะครับเพื่อที่จะได้สะดวกในการเตรียมพื้นที่ทำงานนะครับแต่ไม่ต้องไปกังวลว่าจะใช้น้ำไม่ได้เราจะทำการต่อตรงไว้ให้ต่อตรงหมายความว่าไม่ได้ผ่านปั๊มไม่ได้ผ่านแท้งน้ำฉะนั้นน้ำมันจะค่อนข้างเบามากๆยิ่งถ้าบ้าน2ชั้นเนี่ยชั้น2เนี่ย ตัดไปได้เลยไม่สามารถใช้น้ำได้อย่างแน่นอนแต่ชั้น1ไม่มีปัญหาครับสามารถใช้น้ำได้แต่จะเบาสักเล็กน้อยนะครับส่วนบ้านที่ยังไม่ได้ย้ายเข้าอยู่อาศัยอันนั้นไม่น่าเป็นห่วงนะครับเราตัดได้เลยแล้วก็ทำงานกันได้อย่างสะดวกอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะและเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันต่อในโซนสุดท้ายซึ่งยังมีงานต่อเติมอยู่ยังไม่หมดถึงจะไม่มากมายแต่ก็ยังมีอยู่นะคุณผู้ชมอ่ะมาถึงงานระแนงส่วนสุดท้ายแล้วกันนะครับคุณผู้ชมคือสังเกตไหม สุดตรงนู้นที่มีหลังคาแล้ว เราเลือกที่จะออกแบบให้ไหลระแนงมานะครับคุณผู้ชมไหลยาวมาเลยไหลยาวมาเลยแต่ระแนงอ่ะไม่ได้ยาวไปกว่ากันจากฝั่งนู้นนะครับจริงๆความยาวของระแนงเท่ากันกับฝั่งนู้นเลยแต่ที่มันดูแล้วมันรู้สึกว่ามันยาวเพราะว่าพื้นและหลังคาเนี่ยฝั่งนี้มันจบแค่เสมอตัวบ้านเท่านั้นเองนะครับส่วนเหตุผลที่ทำไมฝั่งนี้ต้องทำระแนงยาวอย่างนี้ให้มองฝั่งตัวบ้านครับ ฝั่งตัวบ้านเนี่ยมีส่วนประกอบสำคัญหลายอย่างเลยที่มันมีหน้าต่างครับไม่ว่าจะเป็นพวกหน้าต่างห้องน้ำนะครับหน้าต่างของห้องครัวซึ่งถ้าหากเราไม่ทำระแนงยาวแบบนี้มันจะไม่เป็นส่วนตัวอย่างยิ่งเลยคุณผู้ชมฉะนั้นตรงนี้เจ้าของบ้านเลยเป็นกังวลใจนะครับเพราะว่าต้องการความเป็นส่วนตัวจริงๆเพราะมันติดกันมากๆเลยนะครับรั้วโครงการบ้านโครงการลักษณะนี้เนี่ยก็เลยให้เราทำไปเลยนะครับเลือกที่จะทำระแนงยาวออกมา ยาวออกมาจนสุดเท่ากับฝั่งนู้นเลยคุณผู้ชมนะครับแต่ทีเนี้ยความแตกต่างนะครับของเสา ที่ต้องรับระแนงเนี่ยจะแตกต่างกับโซนที่มีหลังคาคุณผู้ชมเห็นไหมในเรื่องของความอ้วนของเสาลองสังเกตกันง่ายๆดูนะครับต่อให้ผมไม่บอกขนาดเนี่ยก็สังเกตกันได้อย่างชัดเจนอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเสาที่รับระแนงอย่างเดียว มันไม่ได้มีการรับภาระเยอะแยะมากมายนะครับ เราจึงออกแบบให้ใช้เป็นเสาขนาด3คูณ3นิ้วก็เพียงพอแล้ว แล้วก็เก็บสีความสวยงามกันไป สีระแนงก็เลือกรับเป็นสีเดียวกันทั้งโซนทุกโซนนะครับ นั่นก็คือสีไม้สักนั่นเองนะครับคุณผู้ชม สุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับหน้างานนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นงานต่อเติมยอดฮิตณพศนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันใช้งบประมาณไม่เยอะจริงๆ ได้ความสวยงามตามต้องการได้ฟังก์ชันการใช้งานที่ครบถ้วนนะครับ ถ้าใครรับชมอยู่แล้วสนใจอยากได้งานลักษณะนี้บ้างก็ติดต่อเข้ามากันได้เลยนะครับ ที่ T Concept Development and Construction นะครับเราบริการงานด้านไหนได้บ้างก็ดูแลให้ตั้งแต่งานออกแบบและดีไซน์นะครับคุณผู้ชม เขียนแบบเพื่อยื่นขออนุญาตก่อสร้าง หรือจะเป็นพวกงาน renovate built-in ต่อเติมไปจนกระทั่งงานสร้างบ้านเราก็รับเช่นกัน เรียกได้ว่าครบวงจรเลยคุณผู้ชม และถ้าใครเรียกร้องนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมได้มีการขอข้อมูลหลังบ้านจากแอดมินมา รู้สึกว่าช่วงนี้นะครับแฟนเพจเนี่ยนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากๆว่า พาไปชมครัวบ้างสิงานประเภทนี้เห็นมาหลายคลิปแล้ว พามาชมครัวกันบ้างอยากดูครัวสวยๆเพราะว่ารูปแบบที่มีในท้องตลาดตอนนี้ค่อนข้างน้อยนะครับพาไปชมกันบ้าง ไม่ต้องห่วง รอติดตามได้เลย หลังจากนี้ช่วง Site Perfect นะครับผมจะพาไปอัปเดตงานครัวสวยๆผลงานของเรากันต่อนะครับมีอีกหลายหลังให้รอถ่ายรีวิวกันอย่างเยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าเดี๋ยวรอชมได้เลยมีทุกรูปแบบจะ modern จะ luxu จะมูจินะครับหรือจะ loft มีครบทุกประเภทรอติดตามกันได้เลยครับคุณผู้ชมสุดท้ายนี้นะครับฝากไว้หน่อยครับคุณผู้ชม T Concept ให้มากกว่าคำว่าต่อเติมครับบ้านคือความฝันให้เราช่วยสานฝันให้คุณสิครับสำหรับวันนี้นะครับผมเต็กแสงขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย